ใบหูฟางเนี่ยครับก็ควรเอาที่จะเอาก้านออกนะ ก็ใส่เฉพาะใบนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจนะครับว่า เราตักแห้งสนิทเราก็ใส่ก้านได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะใส่ไปเลยครับผมก็จะใส่ช่วงฤดูร้อนเนี่ย จะใส่กระมังเนี่ย สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Meta Farm นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำลูกปลาอายุ1เดือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูบ่อที่เราจะต้องเปลี่ยนกันก่อน ก็จะเป็น บ่อปลาพลาสติกเกลเลอร์นะครับจะสังเกตเห็นว่า น้ำขึ้นฝ้านะครับ ฝ้าขึ้นเต็มนะแต่ว่า น้ำไม่ได้เน่านะครับไม่ได้เน่าลูกปลาก็อยู่ปกตินะครับ ก็1เดือนแล้วครับที่ไม่ได้เปลี่ยนครับวันนี้ก็จะต้องทำการเปลี่ยนกันนะครับ ปลาอายุ1เดือน ก็จะประมาณนี้ ก็ช่วงระยะเวลา1เดือนเนี่ยผมก็จะคอยเติมน้ำอย่างเดียวเลยจะไม่ได้เปลี่ยนเขาเลยจะเติมน้ำเข้าไปอย่างเดียวเลยให้อาหารแต่น้อยพอเนาะแต่น้อยก็ ปลาก็จะ อยู่ได้อย่าง แข็งแรงนะครับน้ำไม่เน่าไม่เสียปลาก็จะสุขภาพดีนะครับ เราไปดูบ่อที่เราเตรียมมาก่อน ก็จะเป็นบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นบ่อที่ฟาร์มเนี่ยจะไปใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ ผมก็ต้องเตรียมน้ำไว้1วันก่อน เพื่อที่ให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเท่ากันนะครับเพราะว่าบางที น้ำถ้าเราเติมน้ำเลยแล้วเรามาตักปลามาใส่เลยเนี่ย ปลาอาจจะน็อกน้ำได้เพราะน้ำอาจจะร้อนเกินไปเพราะว่าน้ำเก่าเขาอาจจะเย็นนะครับอุณหภูมิไม่เท่ากันก็เหมือนที่เราย้ายลูกปลาเราย้ายลูกปลาใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาขันมาแช่ไว้ก่อนเพื่อให้อุณหภูมิน้ำเท่ากันเพราะว่าเวลาเทไปแล้วปลาก็น็อกได้ก็ทำวิธีเดียวกันหรือถ้าเพื่อนๆมีภาชนะอันเดียวก็ หากระป๋องใส่น้ำเอาไว้สัก2ใบ3ใบใส่น้ำเตรียมไว้แล้วก็ หากระมังหรือกระป๋องก็ได้ตักย้ายไปก่อนย้ายลูกปลาในนี้ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำใส่น้ำเข้าไปได้เลยครับก็จะประมาณนี้ ส่วนน้ำนี่ก็จะ ใส่เกลือลงไป1กำมือนะครับจะเป็นน้ำที่เตรียมไว้ ใส่เกลือลงไป1กำมือแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปตักลูกปลากัน สิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นที่ตักนะครับ ลูกน้ำนะครับเป็นสวิงตักลูกน้ำแบบนี้เลย ก็จะ ตักลงไปเลยนะครับ ข้อดีนะครับที่การที่เราเตรียมน้ำไว้เนี่ย ปลาเราจะไม่ค่อยช้ำนะ เราก็จะตักได้เลยแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ ย้ายลงมาใส่เขาแบบนี้เลย มาใส่แบบนี้เลย ปลาอายุ1เดือนนะครับแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละเพื่อนๆบางคนว่า ทำไมของพี่โตเร็วของผมโตช้าทำไมของเพื่อนผมโตเร็ว ปลา ก็หลายๆปัจจัยนะครับ บางทีติดจำนวนเยอะเกินไปสถานที่ ภาชนะที่เราใส่ มันแคบเกินไปนะครับปลาเราก็โตช้าถึงอายุเท่ากันนะครับถึงอายุเท่ากันก็จะโตช้าได้นะครับ บางทีเขาให้กินอาหารอุดมสมบูรณ์ลูกไร บางทีเราลูกไรมีมั่งไม่มีมั่งนะครับการโตก็จะผิดกัน แต่ทำไมปลาอายุ1 เดือนทำไมตัวไม่เท่ากันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ น้ำก็จะไม่เน่านะครับถึงพวกเศษขยะเนี่ยเศษขี้เศษอะไรเนี่ยหล่นลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ปลากัดก็ชอบอยู่น้ำแบบ กึ่งสะอาดกึ่งเน่านะครับ แต่ไม่เน่านะไม่มีกลิ่นปลากัดอยู่ได้ เรียบร้อยก็จะไซส์ประมาณนี้จะเป็นข้อของ multicolor เลย
เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันก่อนนะครับ ชั้นชุดนี้เป็นชั้นขั้นบันได3ขั้นนะครับ ตัวไม้จะเป็นไม้สนนอกนะครับเป็นไม้หน้าแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับไม้ไม่ยุบไม่พองนะครับด้านหลังของโหลก็จะมีไม้กั้นไว้นะครับเพิ่มความสวยงามให้นะครับ ชุดนี้จะติดเป็นไฟ LED เส้นนะไฟ LED เส้นเราจะติดด้านล่างของโหลนะก็จะส่องขึ้นมาด้านบนเห็นตัวปลาได้อย่างชัดเจนนะครับไฟเราโดนน้ำได้นะครับจะมีพลาสติกหุ้มหนึ่งชั้นนะครับไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้า25 นิ้ว ความลึกด้านใน 12 นิ้วนะครับ ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น 25 นิ้วนะครับ จะมาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง 6 นิ้วลึก 4 นิ้วสูง 8 นิ้วนะครับ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา 3 มิลจะเป็นโหลไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ชุดนี้วางโหลได้ชั้นละ 4 ใบได้โหลทั้งหมด 12 ใบ ครบชุดตามภาพเลยนะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่เป็นใบหูฟางนะครับใบหูฟางนี่ครับก็ควรเอาที่จะเอาก้านออกนะ ก็ใส่เฉพาะใบนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจนะครับว่า เราตากแห้งสนิทเราก็ใส่ก้านได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะใส่ไปเลยครับผมก็จะใส่ช่วงฤดูร้อนเนี่ย จะใส่กระมังเนี่ย 6-7 ใบเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนเนี่ยอาหารตกค้างเหลือ ใต้บ่อเนี่ยจะทำให้ น้ำเน่าได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราใส่ใบหูฟางให้เข้มๆเนี่ย จะช่วยในเรื่อง น้ำเน่าเสียช้า น้ำเน่าเสีย เวลาน้ำเริ่มเน่าเสียเนี่ยอาหารหมักหมมเนี่ย สิ่งที่ตามมานะครับก็คือโรค ต่างๆของปลากัดนะครับ ก็เราก็ควรที่จะดูแลเรื่องน้ำให้ดีนะครับช่วงอากาศร้อนเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญกว่าหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าโรคปลากัดเนี่ยก็จะมาช่วงเดือน กุมภามีนาเมษาเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับจะเป็นโรค ที่ เวลาเป็นทีแล้วเนี่ย ปลากัดก็จะ เป็นเหมือนโรคติดต่อนะครับเป็นบ่อนี้บ่อนู้นก็จะลามไปทั่วเลย มี10บ่อก็อาจจะเสียหายทั้ง10บ่อเลยนะครับปลากัดในโหลก็เหมือนกันนะครับก็จะดู ตัวเขาไม่ค่อยสดใสนะถ้าเราใส่น้ำใสๆเงี้ย แสงยิ่งผ่านเข้าไปได้เยอะความร้อนของในน้ำก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับต้องระวังเรื่องนี้ด้วย ก็จะใส่ประมาณนี้ เรียบร้อย เราดูบ่อที่2กัน บ่อที่2นะครับ ก็จะเป็น multicolor เหมือนกันนะครับน้ำเริ่มขึ้นฝ้าแล้วแต่ไม่มีกลิ่นนะครับน้ำก็ยังใสปกติ แต่ว่าถึงเวลาเดือนหนึ่งแล้วผมก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง จะตักแบบนี้เลย อาหารนะครับ อาหารก็จะเลี้ยงทุกวันนะครับ ก็จะเป็นพวกไข่ตุ๋นถ้าเราไม่มีลูกไหล ไข่ตุ๋นเต้าหู้ไข่ได้หมดนะครับ ปลาพวกนี้ไม่เหมือนหม้อมาเลนะก็จะกินได้ ทั่วไปเลยถึงเรามีลูกไรนะครับเราก็ควรที่จะให้เขากินไข่ตุ๋นบ้างนะครับ ควรจะผสมไปในลูกไรบ้างนะครับ ก็จะดีนะครับปลาก็จะทำให้ปลาอ้วนโตเร็ว สันเขาจะหนานะครับปลาเขาจะตัวไม่ยาวนะถ้าเรา เลี้ยงพวกไข่ตุ๋นเขาด้วยนะครับ ก็จะดีไปอีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่มี ลูกไรก็ไม่กินไข่ตุ๋นก็ได้นะแต่ว่าเป็นข้อ คือเหมือนเสริมให้เขานะครับ ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ต้องดูแลปลา ค่อนข้างดีฝ่าปกติหน้าปกตินะครับเพราะว่าโรคปลากัด ก็จะมาช่วงเนี้ย ปลาจะเป็นโรคง่ายก็เพราะว่าน้ำเราเน่าเสียนะ น้ำเราเน่าเสียก็ บ่งบอก การเกิดโรคได้นะครับ เรียบร้อยครับ คอกหนึ่งนะครับ ออกเนี่ยที่เพาะที่แรกเลย ประมาณ 200-300 ตัวเลยนะ เนี่ย เสร็จแล้วเดือนนึงเนี่ย ปลาที่เขารอดมาเนี่ยก็เหลือประมาณ100 ฝ่านะครับทุกคอกเลย ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เขาจะต้องร่วงตายไปบ้าง จะบางตัวจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ เป็นเรื่องปกติครับปลาลูกปลา ก็3ส่วนรอดสัก ส่วนครึ่ง2ส่วนแล้วแต่นะครับบางบ่อก็รอดส่วนเดียว ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าออกมา300ทำไมลูกปลาผมร่วงหมดเลย เป็นเรื่องปกตินะครับที่เขาจะต้องร่วง เหลือประมาณนี้นะครับ อาจจะมีตัวแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับปะปนกัน บางตัว ออกมา ไส้ ลำไส้เขาไม่สมบูรณ์เขากินอาหารไม่ได้นะครับ ก็จะร่วงตายได้ง่ายปลาเมื่อที่ได้กินอาหารไม่ได้ก็จะร่วงตายบางตัว ไปเจอน้ำเสียแบบข้างใต้พื้นเนี่ย บางทีในบ่อเนี่ยน้ำจะเสียเป็นจุดๆครับใต้พื้นเนี่ยบางทีปลาไปมุดเนี่ยน้ำเสียเขาอาจจะน็อกน้ำได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เวลาเราเปลี่ยนน้ำบ่อยผมถึงเดือนหนึ่งผมเปลี่ยนน้ำทีนึงไงผมคอยเติมเอาเปลี่ยนน้ำบ่อยก็จะทำให้ปลาเรา ร่วงตายนะครับเปลี่ยนน้ำทีก็บางทีตายเป็น 10-20 ตัว เรื่องปกติก็จะประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำ 100% ก็จะมีประมาณนี้ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิธีการเปลี่ยนน้ำ 100% ให้ลูกปลาอายุ1เดือนนะครับก็จะเป็นวิธีแบบง่ายๆในการที่เราต้องพักน้ำไว้ก่อนเพื่อ เน้นๆเลยคืออุณหภูมิน้ำให้อุณหภูมิน้ำเท่ากันเราก็สามารถเปลี่ยนน้ำ 100% ได้อย่างชัวร์ๆนะครับปลาเราจะไม่น็อกน้ำแน่นอนครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้ เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน